คนที่ต้นทุนเป็นศูนย์แล้วอยากประสบความสำเร็จนะคะ ครูวิกุลจะมาแนะนำเพราะครูวิกุลประสบความสำเร็จได้ ครูวิกุลก็เริ่มต้นมาจากศูนย์ด้วยสองมือหนึ่งสมองและร่างกายที่ครบสามสิบสองที่พ่อกับแม่ให้มานะคะ ครูวิกุลอยากบอกว่า เราต้องสร้าง สองพร ให้กับตัวเอง คุณประสบความสำเร็จแน่นอน พรที่หนึ่งคือพรสวรรค์ ไม่ต้องไปขอที่ไหนค่ะ สร้างขึ้นมาเองให้กับตัวเอง เป็นพรสวรรค์ เป็นการพัฒนาตัวเอง เป็นความรู้ เป็นศักยภาพให้กับตัวเองนะคะ เพื่อผลิตเพื่อสร้างความสำเร็จให้กับตัวเรา และพรที่สอง ก็คือพรแสวงนะคะ แสวงหาความรู้โอกาส เทคนิค เคล็ดลับ วิชาต่างๆนะคะ แสวงหาแล้วก็พัฒนา ลงมือทำ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เป้าหมายจะเล็กหรือใหญ่ ถ้าใจของเรามันถึง ยังไงคุณก็สำเร็จ ลองเอาเทคนิค เอาเคล็ดลับนี้ไปทำดูนะคะ ครูวิกุลอยากบอกว่าคนประสบความสำเร็จทุกคนเริ่มต้นจากศูนย์ เพราะมันจะมีพลังที่ชาร์จแบตมหัศจรรย์